ฮะ เฮ้ยมีคนตายไอ้นัดเป็นไอ้
ใคร
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
ดูตรงศพเลยเดี๋ยวไอ้ TUR
ไหนอ่ะ
อ๋อ
กดกระเทียบดูอะ
โอ้ยข้างหลังนี่โอ้ยอยู่บนหัวนี่หว่าคนนี้ป่ะคนนี้อ๋อไม่ใช่
คนไหนคนไหนคนไหน
เมื่อกี้มันมีคนเสียงตายแล้วก็มีศพอยู่ตรง
อันนี้อันนี้
ใช่ใช่
ฆ่ากูไหมล่ะ นายเป็นใช่ไหม
เอาดิเอาดิ
ถ้าเอาไปช่วยเขาฆ่าก่อนเลย
เอาดิ
เขาฆ่าดู
ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยหลังอะไร ไอ้ ทำไมอ่ะ
ยิงพอดีอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ใครอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใคร
ใช่แล้วนะเมื่อกี้ไอ้ที่ไอ้บอกอ่ะ
น่าจะคนที่ใส่แว่นใส่หนวดอ่ะไม่ใช่
อุ้ยตรงหน้าเปล่า อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ใครใคร
ใครวะ
ใครใคร
น่าจะใช่นะ
สตีฟ
นั่นสตีฟแหละเพราะเมื่อกี้อยู่กันหมดเลยไง
นี่แน
โอเค่ ไม่ อุ้ย
สีเขียว
innocent อีกแล้ว
innocent เหมือนกัน
เหมือนกัน
เซนเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ย
เรารวมพลังกันเราไม่ได้เป็น
มีการตายเกิดขึ้น
ใคร
ไอหรือเปล่า
นี่ไอ้มานี่มานี่มานี่
พาไปไหนก่อน
นี่มาดูนี่มาดูนี่ เดี๋ยวให้ดู
อ่ะเดินเข้าไปอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ไงก็ไม่มีอะไรไง
เจอรี่ เอ้า
เอ้า
แล้วทอมยิงกูเฉย
ยิงทำไมโอ๊ยเอาจะไป ไอ้ อันนี้ตั้งนานใครยิงอ่ะ
กำลังจังหวะโดดลงไปพอดี
เอาเติมใครไปอิมไปดิ
พิมพ์ไป
อุตส่าห์เงียบตั้งนานโอ้โห innocent ด้วยอ่ะ innocent จริงๆ
จริงเปล่า
จริง
เสียงสูง
อุ้ยหลัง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 
ใคร
ไอ้สตีฟตามหลังสตีฟตามหลัง ไอ้ตัวที่แกวิ่งสวนเมื่อกี้แหละ
อ๋อโอเค
โอ้โหฟ้ามีกระดู
ไอ้ยิงไงยิงไม่ใช่
อุ้ยใครปาอะไรลอยมา
ไปรอเขามาให้ ตรงหน้า
เฮ้ยไอ้นี่มันเข้าใจว่าเราสื่ออะไร
คืออะไร
อ้าว
ชิ่งบอล
ยิงมัน ยิงมัน
ไม่โดนเอาไม่โดนเอา
ยิง โดนกูอีก มาดิ ไปดิ อีพิโซดยิงไหม
เออ
โอเค นี่
เฮ้ยหัวชมพูเป็นหัวชมพูที่มีโบสีม่วงอ่ะ
คนไหน
หัวชมพูอ่ะที่ตัวเอ็มนำหน้า
ของชมพู
ตัวบีเหรอ
เราเจอคน
โบยันโบยันเหรอ
ไม่ตัวเอ็มใหญ่นำหน้า หัวชมพูม่วงอ่ะ
อ๋อ มีโสปะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยว ไม่ใช่
<laughs> เฮ้ยฉันยังไม่เปิดคลิปเลยอ่ะไปยืนรถไฟกันหน่อยกันไหม
จะมีชีวิตรอดถึงไหมเนาะ
เดี๋ยวนี้เลย เปิดคลิปหน่อย
มีสิ
ตรงนี้เลยตรงนี้ เออตรงนี้หน่อย ไปไหนไม่อยู่นี่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เอ้า
เอ้ย
วันนี้อยู่กับผมนะครับ อุ้ย
เฮ้ย ใคร
โอ้
ใครใครใคร
ย
เอ้ยอยู่รถไฟด้วยเหรออิมซาซาลาสเวิร์ดเมะอีกแล้ว
เฮ้ย
เขาขึ้นไปข้างบนปะ
อะไรอ่ะ
ไหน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 
ไอ้ตรงไปแค่มันคว้าง
ชื่อ
นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ ไม่โดน คนไม่ใช่ไม่ใช่คนนั้นจำได้
ใช่ ใช่ไม่ใช่เหรอมันเพิ่งขว้างไอ้นี้ใส่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเพิ่งขว้างใส่คนนี้เลยเนี่ยบนเนี่ย
ใช่เหรอ
อืม
อยู่ฝั่งนั้น โอ้ย
เฮ้ยอยู่นี่พี่โต
ไหน
อยู่ข้างบน ไอ้ทางตันกูตาย
ว้าเออ เออ
โอเค